สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหมอณัฐโภชนาการนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก็ปกติทุกๆต้นปีผมก็จะรวบรวม เมนูต่างๆที่นักวิชาการจัดลำดับ ว่ามันเป็นเมนูที่ดีหรือไม่อย่างไรนะครับก็เราเริ่มต้นก่อนเพราะว่า เพจหมอณัฐเป็นเพจรักสุขภาพนะครับเขาพูดถึง Best Fast Weight Loss Diet นะครับคือแบบการบริโภคอาหารที่ทำให้น้ำหนักลดเร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็รวบรวมมาจากนักกำหนดอาหาร สี่สิบสาม คนแล้วก็มีหลายๆหมวดแล้วก็มีการประเมินอาหารอยู่หลายรูปแบบแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะปรับให้มันตรงกับอาหารของคนไทยได้หรือไม่ติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่าเฉพาะในส่วนของ เอ่อสองอันดับแรกที่คนไทยคุ้นเคยกันมากที่สุดนะครับซึ่งก็คือได้แก่อาหารที่เรียกว่า Atkins Diet นะครับเป็น Best Fast Weight Loss อันดับสองนะครับและ Overall Ranking อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก นะครับโดยที่ Atkins Diet เนี่ยก็คือ ดอกเตอร์ Atkins ซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับเป็นอาหารในหมวดที่เราเรียกว่า Low Carb นะครับก็คือแป้งน้อย ได้รับความนิยมในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง มากๆนะครับโดย Atkins Diet ถ้าใครมองย้อนไปคือการกินโปรตีนอย่างเช่น ปลา เนื้อวัวนะครับซึ่งคนไทยแน่นอนก็จะไม่ได้ บางคนก็กินเนื้อวัวบางคนก็ไม่กินนะครับก็จะเน้นโปรตีนจากไก่จากหมูนะครับซึ่งอันนี้ลักษณะนี้หมายความว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ ketogenic diet แต่ว่าเราเน้นในเรื่องของการทานโปรตีนสูงซึ่งผมเองได้ทำงานวิจัยเรื่องนี้แล้วผมใช้ชื่อมันในลักษณะของอาหารไทยว่าเป็น Asian Ketogenic Diet นะครับซึ่งจริงๆก็รากของการคิดค้นมันก็มีการ adapt เพื่อให้เข้าได้กับคนไทยเพราะฉะนั้นของผมเองก็จะใกล้เคียงกับ Atkins Diet นะครับ ทีนี้จากการวิจัยก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคือการที่เรา low carb เราเพิ่มโปรตีนมันจะค่อนข้างมีความปลอดภัยลดความเสี่ยงในการเกิดไขมันในเลือดที่ผิดปกตินะครับในคนไทยเนี่ยมีไขมันในเลือดที่ผิดปกติจากการกินจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหมายความว่ากินนิดเดียวไขมันขึ้นปรี๊ดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ผมมานั่งพบว่าถ้าเกิดเรา low carb high protein แต่ว่าไม่ไม่ได้เน้นในเรื่องของไขมันมากนักไม่ได้ดื่มน้ำมันเป็นช้อนหรือว่าถ้ากินมากอย่างมากก็อะโวคาโดกินได้แต่อย่าไปถึงขั้นดื่มน้ำมันเพราะกลัวว่าปริมาณน้ำมันไม่พออย่างเงี้ยครับในปริมาณของ Atkins ก็คล้ายๆกันนะครับเขาพบว่าข้อดีก็คือว่าการกินโปรตีนที่มากทำให้เราอิ่มท้องได้นานนะครับการที่เรา low carb โดยเฉพาะอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงนะครับแต่การที่เรา low carb เช่นตื่นเช้ามาเรา load คาร์โบไฮเดรตเลยใช่ไหมครับเรา low carb มื้อเช้าน้ำตาลในเลือดมันก็จะ surge ในจุดที่ต่ำลงนะครับอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในการควบคุมตัวระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ ในระยะยาวๆพอระดับน้ำตาลลดลงเราก็ลดยาเบาหวานได้นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการแล้วก็ มีส่วนช่วยในการที่จะทำให้เบาหวานมันสงบซึ่งในคำนี้ของเขาเขาใช้คำว่า diabetes reversal นะครับ มันมัน work เพราะว่าเราลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับแล้วเมื่อปริมาณคาร์โบไฮเดรตมันไม่เพียงพอร่างกายก็จะไปใช้ไขมันที่อยู่ในบริเวณพุงของเรานะครับแล้วก็สลายออกมาเป็นพลังงานนะครับเพราะว่าในกรณีที่ปริมาณคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพอนะฮะเวลาที่คุณกินเข้าไปแล้วเนี่ย ร่างกายก็จะมีปริมาณน้ำตาลไม่เพียงพอก็จะทำให้สมมติว่าถ้าเรา อีกทางหนึ่งเรากินแป้งเยอะๆร่างกายมันก็จะเก็บสะสมแป้งเข้าไปแล้วก็เก็บในรูปของไขมันก็จะทำให้เรามีน้ำหนักที่ขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติในการดื้อต่ออินซูลินนะครับนั้นในกระบวนการนี้เนี่ยใน Atkins Diet จริงๆแล้วมี phase ต่างๆเช่น phase เริ่มต้นนะครับเขาบอกเลยว่า กินคาร์โบไฮเดรตประมาณยี่สิบกรัมยี่สิบกรัมก็ประมาณข้าวทัพพีหนึ่งต่อวันนะฮะแต่วิธีนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาให้น้ำหนักคือตัวคาร์โบไฮเดรตคือคาร์โบไฮเดรตอย่างง่ายเช่นน้ำตาล ข้าวเลยก็ตามแต่ถ้าเกิดคาร์โบไฮเดรตนั้นเป็นไฟเบอร์อันนี้ไม่นับเพราะฉะนั้นหมายความว่าทานผัก ทานใยอาหารได้ในระดับหนึ่งเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็น ใยอาหารจากตัวผักก็ทานได้มากพวกนี้ไม่ถือว่านับมาเป็นคาร์โบไฮเดรตในนั้นนะครับซึ่งวิธีการนี้ทำให้คนปฏิบัติปฏิบัติได้โดยง่าย แล้วก็เรากำลังพูดถึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะกินกินอะไรนะครับก็จะกินเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตที่เป็น non starchy กันเป็นพวกผักใบนะฮะในในนี้ก็อาจจะเป็นพวก มะเขือ พวกหัวกะหล่ำหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กินควบคู่กับเนื้อสัตว์อาหารทะเลชีสนมไข่น้ำมันแบบนี้คือทำให้คนที่กินเกิดกระบวนการติดตามและทำได้ง่ายแล้วก็จะมีเฟสที่สองซึ่งจะลดความตึงมากหน่อยแล้วก็กลับขึ้นมาคล้ายๆกับการ balance มากหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเฟสที่สามในการรักษาน้ำหนักให้น้ำหนักตัวเองไม่เพิ่มขึ้นแล้วก็เฟสที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการกลับมากินคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่มากขึ้นแต่ยังไม่เหมือนในตอนต้นเพื่อทำให้เราสามารถอยู่กับกระบวนการนี้ได้ซึ่งในคนไข้ผมหลายๆคนที่คลินิกนะครับก็ชินกับการกินแป้งน้อยเยอะมากนะครับก็สามารถจะทำได้จะสังเกตเห็นว่า Atkins Diet เนี่ย เป็นกระบวนการลดน้ำหนักที่ค่อนข้างดีและก็ยั่งยืน นะครับแต่ว่าพูดถึงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลยก็คือ Ketogenic Diet นะครับ ทีนี้ใน sense ของ Ketogenic Diet ในปีนี้เนี่ยก็ต้องตอบก่อนว่ามันลดน้ำหนักได้ค่อนข้างเร็วแต่ใน sense ของตัวคีโตเนี่ยเขาเน้นด้วยไขมันที่สูงแล้วคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำนะครับ ข้อหนึ่งที่ที่แตกต่างกันก็คือคีโตจะมีความตึงอย่างที่ทุกเราทุกคนหลายๆคนพยายามที่จะยึดให้ตึงจนมีคนไทยจำนวนมากที่พยายามที่จะตึงถึงขั้นบอกว่า เอ๊ะจะต้องเลือกน้ำมันเลือกอาหารจากร้านนี้แล้วไม่สามารถประกอบเอ่อไม่สามารถซื้ออาหารจากร้านอาหารได้เพราะอาจจะใช้คำว่าปนเปื้อนนู่นนี่นั่นแต่จริงๆตามหลักของคีโตถ้าอ่านดูดีๆแล้วเนี่ยก็คือจะเน้นอาหารที่คาร์โบไฮเดรตต่ำแล้วก็เป็นอาหารที่ high fat แต่จะเป็น high fat ที่ดีแต่ว่าในต่างประเทศเองเท่าที่ผมเคยทำงานก็ไม่ได้ถึงขั้นตึงถึงขั้นว่าจะต้องเลือกอาหารตามร้านนู้นร้านนี้นะครับเพราะ option ในการเลือกของในต่างประเทศอาจจะไม่ได้หลากหลายเท่าเราด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็จะคล้ายกับตัว Atkins Diet แต่ว่าคีโตจะมีความ มีความจำกัดในเรื่องของแป้งมากหน่อยดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือลดน้ำหนักได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่สิ่งที่เป็นผลระยะยาวก็คือว่า โอกาสในการที่จะทำในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะมีความตึงมากดังนั้นเนี่ยมันมีรูปแบบต่างๆที่คนพยายามจะปรับเพื่อให้มันสามารถทำได้ในระยะยาวซึ่งในกรณีนี้เนี่ยใช้คำว่า dirty keto นะครับซึ่ง บางคนบอกว่าถ้ามันกินยากนักเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องหาอะไรกินง่ายเพราะว่าการทำคีโตมันเป็นค่อนข้าง short term คือทำระยะสั้นแต่ระยะยาวอาจจะอันตรายเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่า คีโตหลุดบ้างนะครับก็คือกรณีก็บอกว่าเบคอนเบอร์เกอร์หรือว่าเป็นลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ยอาจจะสามารถกินได้ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเอ่อ dirty keto นะครับซึ่งในกรณีแบบนี้คือจริงๆก็ก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเกิดมันทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ได้เร็วขึ้นนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องปรับในเรื่องของกระบวนการระยะยาวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมเนาะก็คือวิธีการที่เราจะลดน้ำหนักได้ค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยคีโต low carb เนี่ยมันมันได้ผลมากๆแต่ เราย้อนกลับไปอีกวิธีการหนึ่งก็คือว่า บางมื้อเราอาจจะทำ intermittent fasting ควบคู่ไปด้วยซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็แทบที่จะแนะนำคนไข้เป็นเหมือนสูตรสำเร็จเลยว่าอาจจะทำ low carb แล้วก็สัปดาห์ละสองวันทำ intermittent fasting โดยเฉพาะทานช่วงเช้ากับช่วงบ่ายแก่ๆพวกนี้มักจะเป็น combination ที่ดีกับคนไทยกับช่วงเวลาที่คนไทยทำงานนะครับก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ทำได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นสองกระบวนการก็คือคีโตกับ Atkins Diet นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าความปลอดภัยเนี่ยคะแนนของทั้งสองตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นคะแนนที่ตกอยู่ไปบ้างนะเพราะว่ามีคนให้ความกังวลใจในเรื่องของ keto diet ในเรื่องของการทำให้มีโอกาสในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคตหรือว่าข้อมูลในระยะยาวเราก็ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตในเรื่องของกระบวนการลดน้ำหนักนะครับในการดูแลว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี้อะไรมาแรงนะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามหมอณัฐได้หลายช่องทางและอย่าลืมกดขอบคุณติดตามหมอณัฐนะครับ เพื่อให้เป้าหมายวันนี้นะครับไปสู่ ห้าแสน Subscribe นะครับฝากทุกคนช่วยกด Subscribe ให้หมอณัฐด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพดีราตรีสวัสดิ์ครับ